สวัสดีครับ ผมช่างอเนกนะฮะจากสีฟ้าโปรเคสซ่อมขายตู้จ่ายน้ำมันและอุปกรณ์น้ำมันนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับตัวน้ำยา น้ำยาวัดน้ำแล้วก็น้ำยาวัดน้ำมันนะครับ ในวงการน้ำมันเนี่ยหลายท่านที่ที่ที่ใช้อยู่เนี่ยอาจจะรู้จักกับตัวผลิตภัณฑ์สองตัวนี้เป็นอย่างดี มันมีหลายแบบฮะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาท่านไป รู้จักคุณลักษณะวิธีการใช้แล้วก็ ตัวคุณสมบัติเบื้องต้นของน้ำยาตัวนี้นะครับ หลายท่านที่รู้จักแล้วก็ถือว่าเป็นข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่เคยใช้ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชม ครับ ตอนนี้ผมจะนำเสนอเป็นตัวน้ำยาวัดน้ำนะครับ ตัวน้ำยาวัดน้ำเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะ รูปร่างลักษณะกล่องเป็นแบบนี้ ยี่ห้อก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกับน้ำยาวัดน้ำมันที่เราเคยนำเสนอไปแล้ว ตัวน้ำยาวัดน้ำเนี่ยมีคุณสมบัติยังไง ตัวตัวสารเคมีที่อยู่ในในในน้ำยาเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับ น้ำ เวลาที่เราใช้น้ำยาลักษณะการใช้ก็เหมือนกับเหมือนกับน้ำยาวัดน้ำมันนะฮะเราก็บีบ ป้ายน้ำยาออกมาแล้วก็ไปป้ายที่ปลายไม้วัดก็ใช้ไม้วัดน้ำมันชนิดเดียวกันแต่ว่าคราวนี้เราจะมาใช้ในเรื่องของการวัดน้ำ ที่อยู่ในในถังเก็บน้ำมัน น้ำที่อยู่ในถังเก็บน้ำมันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ส่วนใหญ่แล้ว บางที ถังเก็บน้ำมันหรือภาชนะที่เราบรรจุน้ำมันเนี่ยอาจจะเป็นชนิดที่วางอยู่บนดินหรือใต้ดินก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะมี รอยรั่ว หรือน้ำปนเปื้อนเข้าไปตามน้ำมันที่เรา สูบถ่ายออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เป็นน้ำไปผสมกับน้ำมันมันก็จะเกิดให้ ผลความเสียหายกับตัวเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่เราใช้น้ำมันตัวนี้เป็นเชื้อเพลิงได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องมีการตรวจวัด ว่ามีน้ำปนเปื้อนอยู่หรือไม่ อย่างไรวิธีการเราก็จะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ น้ำยาตัวนี้เนี่ยเปิดกล่องออกมานะฮะ มันก็จะเป็น ขนาดบรรจุ เป็นเป็นหลอด เหมือนกับหลอดยาสีฟันนะฮะมันจะมีชื่อเขียนว่า Water Finding Plate เป็นตัวน้ำยาวัดน้ำมัน ยี่ห้อก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกันขนาดบรรจุของตัวนี้นะฮะอยู่ที่ อ่า หนึ่งหลอดเนี่ยสามออน น้ำยาตัวนี้ใช้ใช้น้อยมากฮะก็คือ หนึ่งหลอดเนี่ยเราอาจจะใช้ได้นานเลย คุ้มค่าครับเปิดหลอดออกมานะฮะ สีของน้ำยาเนี่ยมันจะเป็นออกสีน้ำตาล แล้วเมื่อเราป้ายน้ำยาไปป้ายกับปลายไม้แล้วก็ไปจุ่มวัด กับ ถังเก็บน้ำมันหรือภาชนะที่บรรจุน้ำมันแล้วเนี่ย เมื่อ น้ำยาตัวนี้ไปไปไปโดนน้ำ สีของน้ำยาก็จะเปลี่ยนเป็นออกสีแดง ออกสีแดงสีส้มเนี่ย ตัวนี้เป็นน้ำยาวัดน้ำอีกชนิดหนึ่ง ตัวนี้มีคุณสมบัติที่แตกต่างออกไปจากจากตัวเดิมที่เคยเสนอให้ให้ให้ท่านชมนะฮะ ลักษณะสีของบรรจุภัณฑ์เนี่ยจะต่างกันมันจะออกสี สีเข้มกว่าออกสีน้ำตาลเข้มกว่า ลักษณะการใช้เหมือนกันฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวน้ำยาที่เขาปรับปรุง เป็นน้ำยาวัดน้ำเหมือนกับตัวแรกที่ผมเคยกล่าวถึงนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะ เขาจะโรงงานผู้ผลิตจะพัฒนาคุณภาพขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพื่อ เพื่อรองรับ ตัวน้ำมันที่มีส่วนผสมของเอทานอลเมทานอล ก็คือน้ำมันแก๊สโซฮอล์ที่ใช้ ในยุคหลังๆของบ้านเรานี่แหละฮะ คือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีน้ำมันแก๊สโซฮอล์น้ำยาวัดน้ำโดยทั่วๆไปก็จะเป็นน้ำยาตัวเดิมตัวที่มีขายอยู่แล้วทั่วๆไปช่วงหลังๆเนี่ย มีเป็นชนิดของน้ำมันแก๊สโซฮอล์มาขาย ตัวตัวน้ำยาเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยา ได้ดี ในในส่วนผสมที่มีเอทานอลเมทานอลก็เลยผลิตตัวใหม่ออกมาตัวนี้เนี่ยลักษณะของสีเนี่ย จะเป็นสีน้ำตาล เหมือนเหมือนตัวแรกนะฮะเหมือนน้ำยาวัดน้ำตัวแรกแต่ว่ามันจะมีความเข้มข้นมากกว่ามันจะออกสีน้ำตาลคล้ำเดี๋ยวเดี๋ยวสีเนี่ยยังไงท่านดูในในภาพนิ่งแล้วกันนะฮะจะมีภาพนิ่งบอก คือเป็นหลอดเหมือนกันบรรจุภัณฑ์เหมือนกันต่างกันที่แพ็กเกจมันจะมีสีออกออกออกน้ำตาลเข้มๆกว่า นะฮะตัวน้ำยาก็จะเข้มกว่าเดิมน้ำยาเป็นสีน้ำตาลเวลา เราใช้ก็คือป้ายที่ตัวหลอดน้ำยาแล้วก็ไปป้ายที่ไม้วัดเสร็จแล้วก็ไปจุ่มในน้ำสารเคมีในตัวน้ำยานี่ก็จะทำปฏิกิริยากับกับน้ำมันก็จะออกเป็นออกสีแดงสีแดงแดงสดสดแดง ใสๆอะไรเดี๋ยวเราดูกันเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไป เราจะได้เห็น เวลาน้ำยาตัวนี้ทำปฏิกิริยาน้ำมันในตอนต่อไปเนี่ยเราจะ ทดสอบให้ดู หลังจากที่เราเรารู้จักตัวน้ำยาวัดน้ำ น้ำยาวัดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ในโอกาสหน้า ผมจะ ไปพาท่านไปทดสอบ ไปทดสอบการใช้น้ำยาทั้งวัดน้ำน้ำมันเนี่ยกับของจริงกับน้ำจริงกับน้ำมันจริง โอกาสหน้าเราพบกันอีกครั้งสำหรับตอนนี้ผมช่างอเนกฮะจากสีฟ้าบวกเคสซ่อมขายตู้จ่ายน้ำมันและอุปกรณ์น้ำมันขอลาท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะโอกาสหน้าพบกันใหม่อีกครั้งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ